ทุกคนด้วยนะครับวันนี้กับ ในช่องราชากระทิบถูกนะครับ วันนี้ลืมเปลี่ยนโปรไฟล์อีกแล้ว แต่คิดคอนเทนต์ไม่ออกนะว่าวันนี้จะมาทำอะไร
หมดแล้วครับหมดตัวแล้วครับ
แต่ในคลิปนี้นะ
เราแพ้มันอีกแล้วครับ
เราไม่จะโชว์อันดับนะ เราจะไปโชว์ว่าเราเล่นไก่ขนาดไหน ไม่ดีกว่านะ คลิปนี้นะครับ ขายรหัส
เราได้ลูกอมพิเศษมาอีกแล้วครับ
1,200 บาทนะครับ ใครอยากได้เอาไปเลย เนาะ ตัวละครก็มีน้อยกว่าเลยมี6
อยากจะได้จริง
มีเงินอยู่4,000 กว่าๆ ก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16มี16ตัวนะครับ ก็ไม่มีเยอะมากเลยนะครับก็ขออภัยด้วยครับ ที่ไม่มีก็ต้องรอตัว มาเดี๋ยวดู แฟชั่นก็เป็นประมาณนี้นะ คุยมากหน้าแบบลามกเดี๋ยว ชอบมาตั้งโดนมีโคมลาก มีชุดตัวนี้ด้วยนะครับ คุยมากนานแบบลามกเพราะว่าผมไปโปรมันมาไง คูมางนานแบบลามก ชอบมาตั้งโดนมีชุดกระต่ายมีหัวนี่นะ ครับ ซ่าหนีก็ใหญ่ไปปีมาก
อ๋อนะครับผม รู้แล้วครับว่าทำไง ชนะมันได้
โอเคไม่รีวิวท่าเต้นแหละ
เราได้ลูกพิเศษไหมได้ลูกพิเศษ
เดี๋ยวไปรีวิว สำหรับคอลเลกชันกันเลยนะคอลเลกชันก็มีท่าเต้นนี้นะครับมีท่าเต้นนี้นะแล้วก็ท่าเต้นนี้
ลูกอมพิเศษหนึ่งชุด
เต้นนี้แล้วท่าเต้นนี้ผมซื้อมานะผมไม่ได้ได้มาฟรี แล้วก็ท่าเต้นนี้นะครับ ท่าเต้นนี้เลย ท่าเต้นนี้แล้วก็ท่าเต้นนี้ ปัดฝุ่น กระเป๋าก็มีทำนองนี้เลยเนาะก็มีน้อยนะ โอเค กล่องสุกก็มีประมาณนี้นี่ครับนี่ครับ ประมาณนี้เลยโอเคแต่ว่ามีไม่เยอะนะ มีไม่เยอะมีไม่เยอะ ไม่ค่อยสะสมไม่ค่อยสะสม ไม่ใช่นักสะสม นะครับไม่ใช่นักสะสม ตอนนี้พื้นที่มันจะเต็มแล้วผมไป อัดคลิป Among Us ต่อเลยดีกว่านะครับผม บาย โอเคนะครับอามองอาร์นะครับผม จะเล่นสักหนึ่งตานะครับผม มองแล้วก็เป็นเกมที่ดังนะผมคิดว่าในระดับหนึ่ง เลยแหละ ตบหน้านี่เป็นไงล่ะโอเคครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง